Hello， 大家好，又見到我田雞仔啦。สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับกบน้อยนะคะ สำบายดีพี่น้อง Hello everybody, hello everyone, how are you? ก็จะมาทำอะไรอ่ะ 今日嚟做乜嘢啊？田雞仔，田雞仔嚟食嗰啲酸呢個 sour sausage，อีสาน sausage 酸呢個腸啊，腸仔嚟㗎，ก็จะมีเค้กในนี้ก็จะกินนิดๆหน่อยๆนะคะ จะไปออกกำลังกายค่ะ ก็จะไปออกกำลังกายสไตล์แบบนี้นะคะ สวยไหมคะ เลิศไหมคะ ก็จะไปออกกำลังกายก็จะแบบสวยๆเลิศๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะคะ กับผักค่ะ จะกินนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้อง จะกินกับเค้ก อันนี้กินนี้ก่อนแล้วจะกินเค้กนะคะ เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายค่ะ อันนี้ก็จะพบกับกบน้อยนะคะ กบน้อยก็จะออกมาแบบสไตล์แบบนี้อีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ให้สามคนนั้นออกมาละค่ะ เดี๋ยวกบน้อยออกมาเองจ้ะพี่น้อง ก็มีหลายสไตล์หลายแนวนะคะ ก็กบน้อยก็จะเปลี่ยนมั่งอะไรมั่งเพื่อไม่ให้เบื่อนะคะ พี่น้องคะ เพื่อไม่ให้ผู้ชมเบื่อนะคะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จอบเสร็จใหม่ๆนะคะ ไส้กรอกอีสานจ้ะพี่น้อง อยากจะกินไส้กรอกวุ้นเส้นนะ แต่แม่ค้าไม่เอามาขายจ้า เพราะมันหายากจ้ะพี่น้อง อย่างนี้ไส้กรอกอีสานก็แซ่บจ้ะ กัดพริกไปด้วย 呢個辣椒噶啦，辣椒仔嚟噶，咁樣咬落去，同埋一齊生菜食，咁樣食先好食噶嘛。酸腸嚟㗎，啲腸仔咧係粒粒圓圓，好似魚蛋咁圓嘅，好似魚蛋咁樣啊！你哋烚咗之後咧，攞去焗，入去焗爐，咁就會香啲啦，就唔係酸酸地嘅，酸酸地好開胃㗎。酸酸地同埋送埋辣椒仔啦，同埋嗰啲生菜落去咧，食一齊食咧，佢就唔會覺得流啊，又流又肥啦，咁樣就辟咗嗰啲肥啊流啊嗰種味道啦。
嗱，咁樣嘅，嗱，幾靚係咪？好靚咧！嗱，入口，เข้าปากก่อนพี่น้อง 辣椒仔咬落去，กัดพริกเข้าไป กินผักเข้าไป ก็จะกินมีของหวานและของมัน แล้วก็จะกินแบบน้ำโซดานะคะ วันนี้ก็จะมาลุคแบบนี้นะคะพี่น้อง <laughs> ที่จริงว่าคุณนายเจนนิเฟอร์จะออกมาแล้ว คุณนายเจนนิเฟอร์ คุณนายเจนนิเฟอร์ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก้า เสื้อผ้าหายาก 好難揾到嗰啲衫啱啱 Lily 姐着，所以咧田雞仔就出嚟啦，就咁啊出嚟啦，係嘛？阿 Lily 姐咧就拜託我啊，啊一陣先講，拜託我乜嘢啦？啊每一次 Lily 姐出嚟都會講嘅啦，係咪？都會講噶啦。คุณนายลิลลี่ออกมาทีไรก็จะพูดทุกทีนะ ก่อนที่จะคุณนายลิลลี่จะไปนะคะ คุณนายลิลลี่ก็จะพูดทุกทีนะคะ แต่วันนี้คุณนายลิลลี่ไม่ออกมา ก็คุณนายลิลลี่ก็จะฝากกบน้อยนะคะ ให้พูดนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จก่อนค่ะพี่น้อง กัดพริกเข้าไป 咬辣椒仔落去，一齊菜。咁樣食先至係啊嘛。จะไปเดินออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง กินเสร็จ เดี๋ยวนี้ก็เสื้อผ้าก็จะเริ่มใส่ได้แล้วนะคะ เสื้อผ้าเริ่มจะใส่ได้แล้ว เสื้อผ้าเริ่มจะหลวมแล้วค่ะ ก็พยายามจะลดความอ้วนนะคะ จะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย อร่อย <laughs> 乜嘢都อร่อย係嘛？我食親嘢都好味㗎，全部我食啲嘢係好食㗎。嗱，呢啲我個女都跟我食啊，呢個佢而家食緊嘢，佢食㗎呢個，佢好好味㗎，同埋配一齊生菜，我又送辣椒，辟咗嗰啲肥啊，嗰啲好流嘅感覺，即係個味道啦。食落去冇咁肥啊！
呢個我都識整㗎，呢個酸酸地呢個腸，但係咧要用嗰啲豬腸嚟整嘅，用嗰啲豬腸嚟整，好難洗㗎豬腸，同埋整一次都要整好多啦，唉，食得幾多啦，係咪先？所以就買返嚟食啦，唔好整啦，唔好自己整啦，係咪啊？自己整啊，好麻煩㗎。嗯，อร่อย 而家仲熱熱緊，即係啱啱好。ก็จะกินนิดๆหน่อยๆก็จะไปออกกำลังกายแล้วนะคะ 食完咧就去做運動，做完運動啦，上屋企咧，上嚟咧就沖涼。咁啊，今晚啊整整嗰啲餸啦，準備好啲餸噶啦，今晚嚟煮餸啊。 อ่า อร่อยค่ะ ไส้กรอกอีสานมันแซ่บพี่น้อง ก็จะแบ่งคนละครึ่งกับลูกสาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะกินเค้กค่ะ <laughs> กินนิดๆหน่อยๆก่อน เพราะว่าตอนเย็นไม่กินข้าวจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ตะวันยังไม่ตกดินก็กินได้จ้ะ กินพริกไปแล้วเม็ดหนึ่ง อันนี้เป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะ ไม่ได้ซื้อพริกขี้หนูเม็ดเล็กมา ถ้ามันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยนะเนี่ยนะ แต่ทีนี้เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ จะยังอุ่นๆอยู่เลยจ้ะพี่น้อง อร่อย นานกินทีจ้ะ กินทุกวันก็ไม่อร่อยนะ 我喺泰國之前咧，我好細個咧，我唔識食呢啲噶。跟住喺曼谷先識食噶，我喺曼谷住嘅，所以我就慢慢唔知係乜嘢嚟㗎。咁啊，人哋買請我食，我食咗之後咧，覺得好好味。食第一次覺得好奇怪，點解會酸酸地嘅咧？人哋話呢種腸咧係酸酸地嘅，係咁樣嘅，咁樣嘅。我食落去覺得好特別啊！食越食越想食啊，係好好食，所以我就鍾意食啦。
多數咧，你第一次食嗰啲未慣嘅，未食過咧，食第一次咧，覺得奇奇怪怪咁嘅，覺得好奇怪嘅。你食下幾次，你就中意㗎啦，你就中意咗嗰啲食物㗎啦。我係嚟香港嗰陣時咧，我食啲嘢都唔慣㗎，我食下食下我就慣㗎啦，類似嗰啲點心啊，我係唔中意食點心，點心係好好食㗎，但係食得多就膩啊嘛，好肥啊嘛，就唔慣咯。住咗幾年啦，咪食下食下就慣㗎啦。 <laughs> 樣樣都食，你就會識多啲嘢㗎啦，大家。你樣樣都食嘅，你樣樣都會試下其他啲國家啲餸，你都要試㗎，係咪？唔試都唔知啦，係嘛？唔知好唔好食啦，係咪先？試得多啦，咪認識多咗嘛，自然識多啲嘢啦，係咪先？我食蛋糕啦，กินเค้ก啦㗎。อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ก็วันนี้อยากจะกินเค้กจ้ะพี่น้อง ก็เลยซื้อเค้กมาสามชิ้น สามคนพ่อแม่ลูกก็คนละชิ้นนะจ๊ะ เค้กสตรอเบอรี่จ้า สตรอเบอรี่ Lily 姐靚啲，定係田雞仔靚啲啊？ <laughs> 田雞仔靚過 Jennifer，定係 Jennifer 靚啲，定係 Sandy 靚啲啊？你邊個靚啲啊？大家 <laughs> 想問下大家中意邊類型咧？出嚟啊，唔同款啦，邊個大家中意邊款咧？有啲人啊中意 Lily 姐， <laughs> 有啲人啊中意 Jennifer，有啲人中意 Sandy，有啲人中意田雞仔喎，中意田雞仔啊！ก็บางคนก็จะชอบไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่สไตล์นะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ บางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบกบน้อย บางคนชอบแซนดี้ บางคนชอบเจนนิเฟอร์ บางคนก็ชอบคุณนายลิลลี่นะคะ ก็ไม่รู้ชอบแบบไหนนะคะพี่น้อง <laughs> ก็จะออกมาสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ 食有咁多先啦，太強啦！ <laughs> 佢做運動都要靚啊，大家。
啊，係咁多先啦，一陣再食晒佢，仲剩翻一半。好啦，今日ก็กินเสร็จแล้วเหลือครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวไว้กินต่อค่ะ กลุ่มน้อยออกมาแค่นี้แล้วจ้า ทักทายท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ ก็จะไปออกกำลังกายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเดินสักครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็เตรียมกับข้าวเย็นนี้จ้า จ้า 係咁多啦，大家走啦，ไปละค่ะ แค่นี้ละค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย。